นี่นี่ถ่ายให้กันได้ดูเลียวเลียวเลยคลิปอาบน้ำ แม่งไข่อ้วนอะดูด้วย ตัวผอมก็เหมือนกันตัวผอมแม่งก็ไม่อาบน้ำแม่งก็กินเหมือนกันแหละ อย่าดูด้วย แล้วกูจะถามว่า มึงมันเหี้ยอะไรนะไม่อาบไอ้สัตว์
สบู่ด้วยสบู่อันนี้สบู่
คำหยาบเยอะคลิปเนี้ย
อุ้ยถูอะไรเหี้ย
ใครรับไม่ได้ก็ปิด
เขาจะหามึงเป็นตู้ไอ้คุย
เกลียดพูด และก็อีกอย่างกูฝากก่อนจะไปดูคลิปกันนะ
มาพอแล้วไอ้เหี้ยนะ
ไอ้อย่าให้กูเห็นนะไอ้คลิปที่แบบไอ้คนอ้วนแม่ง
แบบ วางไปแล้วนะให้กูถูกให้ดูเฉย
ตัวเหม็นเปรี้ยวไอ้สัตว์ มึงรู้จักโรออนไหมมึงบอกให้มันใช้โรออนด้วยเหี้ย
มีของถู
กูรำคาญ
ถูมันถูให้สัตว์
ไปดูคลิป
ถูนะ เสร็จแล้วนะถูไข่ ถูไข่ถูไข่ น้ำด่าด้วยถูน้ำด่าด้วยไอ้เหี้ย มาพูดยาไปเลยไอ้เหี้ย กูติดตามไม่ถึงพูดยาไปเลย ขา ถูขาถูไว้หมด ถูขาอีกข้าง ถูไปเอง ตามตัวมา ถูถู นี่ก็ถูหน้านี่ก็เป็นถูหน้าน้ำมันบอกบนน้ำมันสิวขึ้นต้องถูไอ้เหี้ยระโบอ่ะ ถูป่ะ แล้วถูหน้าพอถูหัวไม่เรื่อยๆ ถูไป แล้วก็ล้าง อาบน้ำนะถูให้มันเกลี้ยงขี้โคลนขี้ไข่อะไรอย่างเงี้ย มาถูเกลี้ยง นี่ แม่งแรงไม่เอามาถู นี่หลังนะถูว่าหลังติดนะถูใช้ใช้ที่ถูหลังก็ใช้ สัตว์ สบู่นี่ถูเลย นี่ นี่ถู นี่ ถูแรงๆหลังไม่อุ่นหรอกไอ้เหี้ย ถูอาไปเลย แม่งยากอะไรอาบน้ำไอ้สัตว์ น้ำไม่อาบปล่อยให้ตัวเหม็นเปรี้ยวได้เลยไอ้เหี้ย หมักแขนหมักแขนบัวใจเย็นใจเย็น เออแค่นี้เสร็จแล้ว เนี่ยจานผมใช้บีบีบีสระ สระหัวด้วย แม่งหัวเน่าอะไรทำท่ามั่งมึงเนี่ย หัวสระทุกวัน สระ สระเนี่ยสระสระอะไร ฟองเต็มหัวเองใช่ไหม สระด้วย เนี่ยไอ้ฟองเข้าตาไอ้เข้าตาไม่แสบ ย่าไอ้อาบน้ำสัตว์ปล่อยตัวเหม็นอยู่ได้ที่ขาย ยาสีฟันเหรอ เนี่ยเสร็จแล้วก็แปรงฟันในสั่งแปรงฟันด้วย อาบแล้วอาบน้ำแล้วที่ฟันบูดอย่างนี้ก็ไม่เอา ไม่เอาแปรงฟันด้วย พยายามแปรงฟัน ฟันหักแปรงมากเลยเยี่ยมที่ฟันอะไรสัก น้ำก่อน ก็แปรงแปรงแห้งนั่นที แปรงแห้งแปรงน้ำไม่รู้แปรงครับ
แปรงแปรงฟันไอ้เหี้ยซี่อืมลอง แปรงหกซี่แล้วว่าฟันเหลืองไอ้ฟันมันจะเอา อืม แล้วยาวยาวแปรงข้างในด้วยมันแปรงข้างในอ่ะ ตักตัก ลิตาลีนะ หันอ้วนนะ อืมเต็มฝาแบบเต็มฝาเอาละเต็มฝา ระวังอ้วน อืม อืม น้ำ เนี่ย แค่นี้ อาบน้ำยากเลยวะ เหี้ย ไม่กี่นาทีเองยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลยนะ แค่อาบน้ำอาบปตี้เหี้ยให้ไปเหม็นเปรี้ยว จ้ะ ไปแต่งตัว